บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์และ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีสองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาเผยวันนี้เกมเสิร์ฟของทีมเป็นเลิศทำให้คว้าชัยชนะเหนือมองโกเลียในศึกชิงแชมป์เอเชีย บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์และ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีสองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาเผยวันนี้เกมเสิร์ฟของทีมเป็นเลิศทำให้คว้าชัยชนะเหนือมองโกเลียในศึกชิงแชมป์เอเชีย หลังจากทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะมองโกเลียไปได้ 3 เซตรวด พร้อมกับผ่านเข้ารอบ 2 หรือ 8 ทีมสุดท้าย ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีไปได้สำเร็จ โดยบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ได้กล่าว หลังจบเกมนี้ว่า วันนี้เราได้ทำตามมาตรฐานที่วางไว้ โดยเฉพาะในเกมเสิร์ฟซึ่งวันนี้เราทำได้ตามที่ซ้อมกันมา และได้ไปหลายแต้มในวันนี้ ด้าน บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีเผยว่า วันนี้เป็นผลงานเป็นที่น่าพอใจ ทุกคนในทีมทำผลงานได้ดีสามารถรักษามาตรฐานการเล่นของทีมไปให้ได้ โดยเฉพาะในเกมเสิร์ฟวันนี้ทีมเราก็ทำได้หลายคะแนนเช่นกัน ซึ่งมองโกเลียก็รับเสิร์ฟได้ดีพอสมควรเราต้องเน้นเกมเสิร์ฟเป็นหลักในวันนี้และดีใจมากๆที่พาทีมสามารถเก็บชัยชนะได้วันนี้ ส่วนโค้ชด่วน ดนัย ศิวัชรเมธากุล เฮดโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาเผยว่าวันนี้เราเล่นในเกณฑ์ที่ดี เป็นไปอย่างที่เราฝึกซ้อมกันมาแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดบ้างเล็กน้อย เป็นสิ่งที่เราต้องไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม ส่วนมองโกเลียมองว่ายังเป็นทีมที่ดีอยู่มีความเหนียวแน่น และพยายามที่จะสู้กับทีมไทย ส่วนทีมไทยในรอบต่อไปงานจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จากนี้เราต้องเก็บรายละเอียดที่มองว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรให้ดีขึ้น ส่วนในรอบต่อไปที่เราจะต้องเล่นกับเวียดนามและเกาหลีใต้ เป็นทีมที่เราประมาทไม่ได้สิ่งที่สำคัญเราต้องโฟกัสเกมของเราเป็นหลักในเรื่องการเล่นและพัฒนาทีมไปในตัวเพื่อเตรียมตัวแข่งขันใน2รายการสำคัญที่จะรออยู่ สำหรับโปรแกรมในรอบที่ 2 ทีมไทย จะลงสนามแมตช์แรกพบกับเกาหลีใต้ ในวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 66 นี้เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD 36